My stage must be the pinnacle of audio and visual
สวัสดีครับ Reisama นะครับ วันนี้อยู่กับเกม rov เช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Yena นะครับ ก็ skin Wave Flame ที่เพิ่งเข้ามาเนาะจริงๆมันก็เข้ามาสักพักก็แหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะมารีวิวเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปเรียหน้าตามมาทีหลังแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ผมมาเล่นตำแหน่งของ offlane เนาะโอเคจะเป็นไงก็ไปเจอกันในเกมครับ มาเราเข้ามาอยู่กันในเกมนะครับสำหรับ skin ใหม่อย่างเยฟ เฟรมเอ้ย
Wave will bring strength
Wave Flame Yena
whole universe.
หลอนหลอน ทำไมรู้สึกภาพมันใกล้ขึ้นวะผมคิดไปเอง ตัวละครมันใกล้แปลกๆชนกับใครอ่ะ ไม่ดูเลยอะเวเลส น่าจะเวเลสนะ
Lead my members towards the light.
โอเค เวเลสเวเลสมา
It's my wish and duty.
จะเข้าไปยับซะหน่อย ไม่ได้เลย นั้นเป็นการช่วยมันฟาร์ม
I I'm not good at.
ยับยับ
Like
ยับนิดหน่อย ถ้าวงไม่โดนก็เท่านั้นเวเลส ทำไมเวเลสเพื่อน ทำไม่ได้อะทำอะไรทำอะไร รู้หมดแหละ แก้ยังไงอะรู้หมดแหละ โอ้นี่เสียมังกร ทันไหมอ่ะ ไม่ทันปะ มันไม่เอาตีมังกรต่อ โอเค เราตีเดียวก็ได้ครับ เราเลือดเยอะกว่านะ แล้วก็มีอันติด้วย น่าจะโซนได้เยอะกว่า
Nothing can stop me from pursuing my dreams.
โอเคได้มังกรแล้ว โอ้โห ไม่ลาก่อนมาเสียดาย ไม่เป็นไรครับเราได้มังกร เราก็ได้เงินนำแล้ว
Ultimate is ready. I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
โอ้โอ้โฟเลนโฟเลนโฟเลน โอ้เสียดายว่ะ แตก
My final.
สู้ไปเติมเกมล่างเมื่อกี้เอามังกรอยู่คุ้มกว่าเลยฟอเรน ตอนนี้ไปก็ไม่ทันแล้วแหละ
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
เราน่าจะคุมมังกรได้แล้วนะ
My song
ซ้ำอะไรล่ะ เพิ่งชมไปหยกๆว่าจะคุมมังกรได้ รู้สึกเหมือนได้ไม่คุมเสียว นี่ท่าวาวเขาสวย กลับแล้วจ้า ใส่นะครับ ไม่งั้นช็อตที่เงียบ มันก็จะเงียบเกินไป ยังไงดีนี่
I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
ผู้สลับฮิวจ้า โป้ง
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
โอ้โหเลยนะ ช็อตนี้ไม่สวยเลย ช็อตนี้ไม่สวยเลย
My members towards the light.
ตัวโปรดจริงๆ ยังไงก็ต้องเล่นอ่ะ
It's my wish and
ยังไงต้องมีประดับไอดีสักสักสักคนอ่ะ ในวงเวฟอ่ะ ผมกำลังงงว่าข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้น
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
โอ้โห ช็อตนี้ไม่สวย ช็อตนี้ไม่สวยเลย ช็อตนี้ไม่สวยเลย เออ ไม่ได้เล่นโอเมนนานแล้วว่ะ เดี๋ยวตอนรีวิวโอเมนน่าจะเล่นแหละ กินแบบโอเมนในเวลพาร์ทอะ เอาไงล่ะเบล ป๊าบเขาให้ เราวิวคลิปน้อย คลิปน้อยคลิปน้อยคลิปน้อย โอ้โหถ้าวาวคือมีเสียงเอฟเฟกต์ ก็ถ้าเกมนี้โง่ก็ขออภัยเพราะว่า เล่นเป็นจริงๆยีน่า มันก็ไม่ได้เล่นเก่งอะแต่ก็เล่นเป็นไหม ดูก็รู้เล่นเป็น อ๋อกดอันติแล้วเงียบเลยโอเค ถอยมาอย่างไว
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
วันนี้น่ามันรู้อ่ะเอาจริง เอ่อเอาจริงปะคลิปต่อไปที่จะรีวิว skin เลียน่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเลย แต่คลิปรีวิวเพนกับโอเมนโอเคอยู่ไหวไหวไหว ส่วนอีชา skin ใหม่อีชาอาจจะทำ มันต้องทำแหละแต่ ไม่รู้รอดไหมวะ
Even I have things I'm not good at. Like being a baby. Ride on, ride on, ride on, we make a way. Ride on, ride on, we're driving through time and space. Stop me from pursuing my dreams. Spread my songs even
เวเลแตก
Enemy has been defeated.
เนี่ยเวเลชอบหลงคิดอะเวเล โอ้โหไม่ได้ปล่อย auto aim เลยเมื่อกี้น่าจะปาเมื่อกี้น่าจะเล็งหาเทวนัท
Enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. Double kill. Enemy double kill.
แตก ลิกเตอร์เกิดอีกห้าวิ อารามยังไง เข้ามา
Attack the enemy tower. Destroy the tower. On my way. Nothing will stop me from pursuing my dream.
ขอ damage ปิดหน่อยเถอะมา หืมมันผมที่หนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ ได้ตั้งได้แย่ขนาดนี้นะ ไอเละ พิจารณาตัวเองนะจ๊ะ เอ้าป้อมนี้ไม่แตกเหรอ ใครคุมบนวะ เอาครูนี่หว่า ลืมไป เก็บหมด สวยงามไอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนหลังฟอร์เรนหลังฟอร์เรนหลัง ช่วยดีก่อน
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดเล่นกับฟอร์เรนมากกว่านี้น่าจะแตก แค่เข้าไปวงไฟแล้วก็ตายอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน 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 ยังไงกับมันเนี่ยตอนเนี้ย ครูครู เทลเสียอันติไง เทลเสียอันติไง สบาย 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 ผมจะไป support แล้วเนี่ย เอาจริง
An enemy has been defeated. Double kill. Ultimate.
อ่ะจริงว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไม่รู้เลยเนี่ย รู้สึกสับสนวุ่นวาย เรียบร้อยเวน ลาวิล skin สุดเท่นั่นเองครับผม ไอ้ยะ พี่แกโคตรเท่เลยวะ คือทำคลิปรีวิว skin นี้อีกรอบดีวะถึงผ่านมาแล้วก็ตาม นะครับสกอร์เกมนี้ก็เป็นสาม สามสิบสองนะครับ ซึ่งปกติจะเป็นเก้าเนาะสามสามเก้าทุย เอาจริงปะ ผมเป็น support อ่ะนะ assist เยอะจังเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ช่อง Reisama นะครับสวัสดีก็บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ Good night.